ครับ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงดูวัวพ่อพันธุ์นะครับ อ้ายจอมยุทธ หยุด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  โอ้ยห่าง เขาออกคอกครับเอาออกคอก อ่า เอาออกคอกให้มันย่างนะครับบ่ได้ให้ขังคอกอยู่ตลอดครับย่าง นี่ครับ เพิ่นก็สิกินหญ้า อ่า หากินหญ้านะครับ ออกกำลังกายนะครับ ฝึกออกกำลังกาย มื้อบ่มีงานก็เอาออกปล่อย ออกมัด เนี่ยเพิ่นก็หากิน ให้มันยืดเส้นยืดสายนะครับบ่ได้ขังคอกอยู่ตลอด เทคนิคของผมนะครับ แต่ว่าค่ายอื่นเขาอาจจะขังคอกหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ครับ อันนี้ผมเลี้ยงแบบ อ่า ให้มันย่างให้อารมณ์มันดีนะครับ กินหญ้าอิ่มอิ่มเล็มหญ้า หญ้าช่วงนี้หญ้าหลายนะครับ ไอ้จอมยุทธกระดิ่งทองคำ อ่า กระดิ่งทองเหลือง กระดิ่งโบราณ ให้แต่ขึ้นนะครับงัว จอมยุทธจัด นี่ก็คอกนะครับ เป็นคอก คอกอีกคอกหนึ่งครับ คอกใหญ่ครับตัวนี้ โพนหญ้าครับนี่ก็โพนหญ้าก็สิประมาณนี้ครับหม้องปล่อยสำหรับวัวพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งเนี่ยพ่อครับพ่อ พ่ออันนี้ก็เป็นธงป่าหญ้าหญ้าหลายครับอยู่นี่ คอกนี้คอกอีกคอกหนึ่งคอกคอกสองครับ มีสองคอกครับ หยุด หน้าตาดุดัน หยุดหยุดหยุด หูดำปากดำ เครื่องโบสครบเครื่อง ตามตำราสิเล็มหญ้าอยากเซิงครับ เห็นงัวแมวครับ เอ้ยไปขูดกับอิหยังเนาะบาดนี้ แสดงว่าไปขูดกับขอบแท้เลยอีหลี เรียบร้อย ก็หากินประมาณนี้ครับ ผักงัวพ่อพันธุ์นะครับ ให้มันอารมณ์ดีนะครับ เพราะว่าเป็นงัวเซิง ต้องให้เพิ่นอารมณ์ดี เนี่ยมันก็สิหากิน มาอัปเดตนะครับ ผมก็มาบอกวิธีเลี้ยงวิธีการเป็นอยู่ของมันนะครับไอ้จอมยุทธนะครับตัวนี้ ยุดยุด สีแดง เม็ดมะขาม เม็ดมะขามมาพูดละ <laughs> มีแต่หมองข้ออย่างเดียวครับเม็ดมะขามหญ้าหลายครับ กินหญ้าแล้วกินฟางนะครับยันขี้ไหลยามแลงก็กินฟาง นี่ ชัดๆ จอมยุทธหยุด หยุดหยุด มามามาเอากล้องหน่อยไหมมา มา มา มา